นี่ครับกำลัง ทำคานใบมีดของ L สองพัน ครับ เอาแบบง่ายๆครับ งบประหยัดครับ ใช้เหล็กที่มีอยู่ครับ กับเหล็กคานใบมีดของ เค อาร์ ที ที่ตัดออกที่เหลือครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมอยู่ครับ จะออกมา คล้ายๆกับ เค อาร์ ที ครับ เพราะว่าผมจะทำแบบ คานใบมีดอยู่ใต้ไม่ได้ครับ ทำได้ครับ แต่ว่าจะเปลืองงบประมาณกว่าครับ แล้ว อนาคตข้างหน้าอาจผมอาจจะ ทำให้เป็น สี่คูณสี่ เหมือนกับ เค อาร์ ที ครับ เพราะฉะนั้นคานด้านใต้ท้องรถต้องพยายามให้โล่งไว้ก่อนครับ ส่วนความแข็งแรงนั้น เดี๋ยวต้องเสริม เชื่อมเหล็กเสริมกันอีกครับ ตอนนี้เพิ่งเพิ่งทำ โครงคานใบมีดครับ เดี๋ยวต้องเชื่อมเหล็กเสริมอีกครับ ยังไม่เสร็จครับ นี่แต้มแต้มไว้ก่อนครับ เดี๋ยวก็เชื่อมมาแข็งแรง แล้วก็เสริมความแข็งแรงอีกครับ ทำงบประหยัดครับ แต่ว่านี่ก็ถือว่าอาจจะหลายบาทสักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่า ต้องซื้อกระบอกไฮดรอลิกของใหม่กับ control ด้วย เอ่อ และแถมยังมีต้อง ต้องอัด อัดสายไฮดรอลิกอีกครับ สายไฮดรอลิกราคาค่อนแพงครับ ค่อนข้างแพงครับ ส่วนตัวใบมีดดันดินก็ต้องซื้อเหล็กครับ เหล็กไม่มีครับ เหล็กพอเฉพาะแค่คานทำคานใบมีดครับ กับโครงใบมีด ส่วนตัวใบมีดดันดินต้อง ต้องซื้อเหล็กใหม่ครับ เอาง่ายๆครับ งบประหยัดครับ เดี๋ยวต้องเสริมให้แข็งแรงอีกครับ นี่แค่แต้มมาก่อน ทำทรงเดียวกับ เค อาร์ ที สี่คูณสี่ ครับ นี่ครับ เค อาร์ ที ทรงนี้เลยครับ ทำทรงนี้เลยครับ เพราะว่าท้องรถจะได้โล่งที่สุดเท่าที่จะทำได้และประหยัดเหล็กด้วยครับ เค อาร์ ที ของเดิมมันอยู่คานใบมีดอยู่ใต้ ใต้ตัวรถนะครับ แต่ผมย้ายใหม่ครับ ทำใหม่ครับ ทำทรงเดียวกันครับ ก็ ถ่ายเอาไว้ครับเผื่อ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดจะ เอาไปปรับใช้หรือว่าดูเป็นแนวทางก็ได้ครับ ส่วนงบประมาณในการทำนั้นยังไม่รู้ครับ ต้องดูตอนทำเสร็จครับ ว่าประมาณเท่าไหร่ครับ กระบอกไฮดรอลิกนี้ผมซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ โอนเงินก่อนครับ ระยะชักประมาณ สามสิบห้า เซนครับ เหล็ก เหล็กที่ใช้มีอยู่แล้วครับ เป็นเหล็กเก่าที่มีอยู่แล้วครับ ซื้อใหม่เฉพาะบางจุดครับ พยายามจะ จะใช้เหล็กที่มีอยู่ครับ นี่ที่เห็นนี้ยังไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะแต้ม แต้ม แต้มไว้ก่อน เชื่อมแต้มไว้ก่อนครับ เป็นจุดๆ เดี๋ยวจะต้องถอดออกมาเชื่อมข้างนอกให้แข็งแรงอีกที แล้วก็เสริมเหล็ก ให้แข็งแรงมั่นคงอีกครับ เอาแค่ดันดินได้ครับ ดันดินกับดันต้นไม้ต้นไม่ใหญ่ มากได้ครับ ไม่ได้เอาให้แข็งแรง แบบของแท้ครับ กระบอกไฮดรอลิกขนาดแกน ยี่สิบห้า มิลครับ กระบอก สอง ตันครับ ถ้า ผมซื้อจากใน เฟซบุ๊ก มาครับ ทางร้านเขาบอกว่าถ้าเก็บปลายทางประมาณ สองพันแปดร้อย ครับ แต่ว่าถ้าโอนเงินก่อนเหลือประมาณ สองพันห้าร้อย เลยผมเลือกครั้งนี้เลยผมเลือกที่จะโอนเงินก่อน กระบอกแบบเดียวกับ เค อาร์ ที ครับ นี่ครับ แต่ผมทาสีใหม่ไปแล้วครับ เค อาร์ ที เพราะกระบอกเดิมของ เค อาร์ ที มันสั้นไปครับ มันใช้ไม่ได้ครับ กระบอกเดิมของ เค อาร์ ที มันอยู่ใต้ท้องรถ ระยะชักมันแค่ประมาณ สองถึงสาม นิ้วเองครับ อาจจะดูแปลกสักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าผมเน้นท้องรถให้โล่งที่สุดครับ เผื่อวันข้างหน้าอาจจะอัพให้เป็น สี่คูณสี่ ครับ เพราะชุดระบบ สี่คูณสี่ ต้องติดใต้ท้องรถครับ แต่ผมจะใช้เพลาเดียวไปก่อนครับ เพราะว่ามี สี่คูณสี่ คือ เค อาร์ ที อยู่แล้วคันหนึ่ง ก็เพลาเดียวก็ใช้ได้ครับ ทำงานคู่กันสองคันครับ ถ้าไง ผมจะมาอัพให้ดู อัพคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ พอเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะอัพลงอีกทีครับ ครับ ถ้าไงผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ